ตียายคะ นี่คือครั้งที่2แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันในห้องนี้ น้ำเน่าคะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พี่คริสส่งน้องมาห้องนี้คะ
เหตุผลที่พี่คริส ส่งหนูมา เพราะพี่คริสเห็นว่า หนูมีศักยภาพ ที่จะมางานคืนถิ่นบดินทร2ค่ะ
แล้วที่คิดว่าที่ทำมาทั้งหมด ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงสมัยมาเป็นอาจารย์เนี่ย หนูเต็มที่แล้วเหรอคะ
เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ หนูเต็มที่ทุกงาน แต่ถ้า เห็นว่ายังไม่เต็มที่พอ ขอโอกาสอีกครั้ง สัญญาว่าจะทำ ทุกอย่างให้ดี ที่สุด ค่ะ
ตียายคะ พี่เกดเห็นว่าน้องคือคนที่อ่อนที่สุดในทีม มีอะไรจะพูดไหมคะ
ขอโอกาสอีกครั้งนะคะ
ทำอะไรคะ
นักเรียนเตรียมตัว กราบ
เก่งมากค่ะ พี่รู้นะคะว่าหนูกำลังเล่นละครอยู่ แล้วงานกีฬาสีเธอคิดว่าเธอเต็มที่แล้วหรือยัง
เต็มที่เหมือนกันค่ะ เพราะว่า staff stand พาเลท ทำมาหมดแล้ว ชนะด้วยไม่อยากจะพูดเลยจริงๆ
แล้วตียายล่ะคะ ความอ่อนของหนู ช่วยให้สีชนะบ้างหรือเปล่า
หนูใช้เสียง ลีลาท่าเต้น แดนเซอร์ลูกทุ่งของหนูทำให้น้องๆได้เป็น AF มาหลายตำแหน่งแล้วทำไมล่ะคะทำไมหนูถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมางานนี้
บัตรคืนถิ่นบดินทร2 300 บาท แล้วเธอมีตังในกระเป๋าอยู่เท่าไหร่กันคะ
มีอยู่150อะค่ะ
แล้ว ฮัลโหลค่ะพี่บิ๋มค่ะโต๊ะที่สั่งไว้กี่โต๊ะนะคะ10โต๊ะโอ้โห เลิศค่ะข้างหน้าล้วนๆนะคะ เป็นไงคะทีมพี่เกดหมุนทันค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่า เงินหนูไม่พอ 300 บาทสำหรับงานคืนถิ่นบดินทร2หนูจะทำยังไงคะ
พี่บีคะ หนูขอยืมสัก150ได้ไหมคะ พี่มีให้ยืมไหมคะกู้ก็ได้ค่ะ
พี่เห็นแก่ความตั้งใจจริงของน้อง พี่ให้น้องยืมค่ะ150 บาท
ขอบคุณค่ะ
แล้วไปจองกับพี่บิ่มนะคะ หรือว่าจองในแฟนเพจสมาคมนักเรียนเก่า bodindecha2 ก็ได้ค่ะ inbox มานะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวจองตอนนี้เลยค่ะ
เอาละค่ะน้องๆ น้องทั้งสอง เป็น The Face บดินทร2และพบกันวันที่ 9 มกราคม
<laughs>